ปาดคือคักคือแน่
คือเลยคือบักคักบักแหน่เลย
คือคักคือแน่นะคะ สีดสีดจนบ่ฮู้สิสีดจังได๋ละสมพรสิผีย่าน แล่น
ก็ถามอีดีแม่สิให้ได้บ่เนี่ย
ให้ได้ค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ต้องให้ได้ค่ะต้องคิดเรื่องเศร้าๆเรื่องในอดีตที่เราทำ
จังไดล่ะฮะ คิดเรื่องเศร้าๆบ่ อืม
แล้วรู้สึกไม่ดี เดี๋ยวนะซาวเอาอยู่ในหนูสิคิดได้อยู่ป่ะจ๊ะ เอานี่ค่ะเบื้องหลังนะคะนี่เราจะเบื้องหลังถ่ายทำทุกคนเนาะวันนี้ก็จะเป็นมือสุดท้ายนะคะ เออของสากนี้ทุกคน เอาตอนนี้ก็คือแม่เจี๊ยบกำลังแต่งหน้านะคะแล้วก็ทำ
เอาเอาผมออกเนาะเอาผมออกเนาะ
ปากซีดเมียนจ้ะ
เอาผมออก
ให้มันซีดที่สุดเลย
หมอนในรถผีเพชรเด้โอ้ โอ้บ่บ่หมุนหมอนก็ได้ดอกสัน
<laughs>
มา
เอาเอาเนี่ยจ้ะกำลังเตรียมอุปกรณ์การถ่ายทำนะคะ
มันสารนี่อยู่ บ่ผมผมจะมีอยู่นี่
<laughs>
คนหมาคนแมวเหรอมาสิ
มา
ผมผมจะมีอยู่
มา อืมเอา
เฮ้ยเห็นบาปเลยสู้เห็นบาปก็ได้
เอาให้มันโซ่กับโซ่ที่ให้สุดวะ
เมื่อวานมึงก้อนได้เห็นปูนอนอยู่เนาะ วันนั้นขึ้น
เมื่อวานในหมู่บ้านพี่รู้สึกว่าพี่บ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 ่อันนั้นเลย สีไข่ไหมเป็นสีไข่หูจักเจ้าของอยู่
อืม อืมอืม เดี๋ยว เอาเนี่ยค่ะคุณแม่เจี๊ยบกำลังเตรียมตัวนะคะสีดคักเลยสีพี่มาบังในกล่องมาบังในกล่องค่ะมา มาบังโอ้ยสำนีกับบอกะ สมพ่อเนาะ
อย่าทิมใหญ่แล้วล่ะ
อัน อาเซินใบตองกล้วยแล้วยังยานเอ้ยขี้ยานให้ละ <laughs> ไปไป
ไปเฮาไปเฮา
อืมไปเตรียมตัวค่ะ ได้เวลาค่ะ
ใหญ่เด้อเบิ่งใหญ่เด้อ
ไปไปเตรียมตัวค่ะนี่อุปกรณ์กล้องของพวกเราก็พร้อมแล้วนะคะ <coughs> ไปจ้ะ หัวหยอง มันสิเป็นแบบอื่นนะมันเป็นปอบเป็นหยังไประบาดเนี่ย <laughs> มันบอกคือคนป่วยเมื่อกี้นี่มันคือปอบคืออีหยังไปเนาะ
จะร้องยังไงล่ะ
จักสิห้องไห้จังใดแหละเด้อนี่แหละทุกคนสถานที่ถ่ายทำเนาะ คุณแม่เจี๊ยบก็จะมาห้องไห้ตรงนี้โอ้ย เอาอุปกรณ์พร้อมกล้องพร้อมนะคะ นักแสดงพร้อม
อยู่บนบ้านก่อนใช่ไหม
ลุยค่ะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะหนังเรื่องนี้เนาะก็เป็นเรื่องแรกของบ้านหักศรีวิไลเฮาเนาะกับทุกๆคนเนาะบ่ว่าจะเป็นตายายเนาะ ไอไอเอ้ยทุกคนเนาะน้องนุ่งทุกคนก็คือ เต็มที่ในเรื่องนี้แฮงทุกคนเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าก็ ไผที่อยากเบิ่งหนังเนาะทางฝั่งไทยเนาะก็จะมีบัญชีเนาะทางฝั่งไทยเนาะเออราคาตั๋วราคาบัตรค่าเข้าชมกับราคาเพียง ยี่สิบเก้า คะแนนนี่เองทุกคนเนาะใครที่อ่าซื้อแล้วก็อย่าลืมส่งอ่ารายละเอียดเนาะการสั่งซื้อตั๋วซื้อบัตรเนาะที่เพจของพ่อปู่ศรีวิไลนะจ๊ะแล้วก็ เดี๋ยวพ่อปู่ศรีวิไลก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มปิดเนาะและก็ อ่ามีหลายๆคนเนาะทางฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะก็คืออยากเบิ่งหนังเรื่องนี้คือกันเนาะก็คือก็จะมีบัญชีของน้องปาดเองเนาะก็จะเป็นบัญชีลาวเด้อจ้ะ ถ้าพ่อแม่ท่านใดเนาะที่อยู่ฝั่งลาวสนใจอยากเบิ่งหนังก็ราคาเพียงซาว คะแนนเนาะ หรือว่าว่าง่ายๆก็คือซาวพันกีบนี่เองเนาะ เออก็ทักแชทไปที่ เพจของพ่อภูเนาะแล้วก็ถามว่าเออคนลาวเวลาอยากเบิ่งหนังต้องทักซื้อทางใดเนาะจังใดเดี๋ยวพ่อภูก็สิส่งอ่าสแกนเนาะ คิว อาร์ เนาะบัญชีของน้องปาดเองเนาะให้แล้วก็ อ่า จ่ายค่าตั๋วค่าบัตรเซาคะแนนแล้วก็อย่าลืม ส่งอ่ารายละเอียดเนาะการสั่งซื้อเนาะเดี๋ยวพ่อผู้ก็ สิดึงเข้ากลุ่มปิดคือกันทุกคนเนาะอืมนี่นะจ๊ะคือรายละเอียดนะคะกะวันที่ยี่สิบเก้านี้เนาะกะไวๆเนี่ยทุกคนกะสิได้ปล่อยหนังเนาะเออ กะเป็นหนังสำนึกรักในบ้านเกิดตอนกตัญญูนี่เองเด้อจ้ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเออมื้อนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมื้อเนาะ ของการถ่ายทำหนังเนาะก็คือฉากนี้ก็เป็นฉากที่แบบ โคตรกตัญญูเลยทุกคนเออก็จะมีหลายๆคนเนาะทั้งแม่เจี๊ยบและก็ลูกๆทุกคนเลยสิได้เสียน้ำตากันเป็นยกใหญ่ ก็ให้กำลังใจเด้อจ้าว่าสิ อ่าให้ได้หรือบ่หรือจังใดอืมเดี๋ยวรอติดตามรับชมเบิ่งเด้อจ้า เย
วันวันนี้เสร็จแล้วค่ะ เย้
ปิดกล้องถ่ายค่ะ
้ เดี๋ยวยายเพชรจะกลับไปเป็นเถ้าแก่ร้านทองที่เมืองลาว
ค่ะเห็นเขาถามอยู่ที่เมืองลาวกันเลย
เออ
แม่นอันใหญ่อันขายทองอยู่อันเมืองลาวบ่เขาว่าโอ้แม่นแล้วค่ะ
เออ นั่นแหละมาจากเมืองลาวนั่นแหละมีร้านขายทองอยู่เมืองลาวพุ่นนะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เซ็นบอกใหญ่ไปเนี่ย
เสียงบักไงเนอะ
อันนี้รักษายิงฉีดด้วยนี่ โอ้ยหนักหนักพุ่นอ่ะโอ้โอ้โอ้ยหนักหนักหนัก
อืมโอ้โอ้โอ้ยก็คือม่วนหลายทุกคนเนาะเออ
หนักค่ะหนักหนักหนักท้องค่ะ
ก็ถือว่า อ่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะของการถ่ายทำหนังทุกคนก็ถือว่าปิดกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะ
ดีแล้ว
นี่โอ้ยทุกคน
กันไหม
นี่ ทั้งคุณหมอทั้ง อ่า เด็กๆเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่บอกใหญ่บ้านผู้ช่วยทุกคนแล้วก็แม่ๆเนาะแม่เจี๊ยบนะยายเพชรนะจ๊ะ
คนป่วยค่ะ คนป่วย
นี่แสดงก็คือแบบสมจริงอีหลีทุกคนเนาะ
หายป่วยแล้วเศร้าป่วยแล้ว ป่วยค่ะ
ขี้เหล้านี่ก็คือแบบสมจริงโคตรโคตรสมจริงเลยอ่ะตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อสุดท้ายเนาะยังไปขี้เมาขี้เหล้าอยู่ <laughs> สมจริงอีหลีนี่ทุกคนเออ สมสมจริงคักๆเลยเอา โอ
ผู้ใดอัน้
ยให้จนตะพึดตะพื้อ
เตี๋ย
เสียน้ำตาคัก
โอ้ยแม่บ่ตายดอกอีหล่าแม่บ่ตายแม่เศร้าแล้ว
เออบัดสุดท้ายค่ะบ่ตายเด้เออบัดสุดท้ายบ่ตายเอา
บ่ตายบ่ตา
นี่ล่ะสื่อมวลชนนะคะ
ย
มาสุดท้าย อ่าไม่เจียมนะคะ ไม่ตายนะคะ เออ เอาก็ฝากหนังไงเด้อค่ะก็คือทุกคนเนาะก็คือทุ่มเทในหนังเรื่องนี้หลายหลายทุกคนเนาะก็คือผู้กำกับทุ่มเทที่สุดเลยนะก็คือพ่อผู้เองทุกคนเนาะเออเฮาก็ถือว่าเต็มที่เนาะในการแสดงหนังเรื่องนี้ทุกคนก็
ลักหัว
ฝากไอเด้อค่ะฝากหนังไอเด้อ เป็นยังเนาะ
ขี่มีปัญญาขี่จูงเหรอ ลักหัวมาเลยลักแมงจักรยานขี่มาเลยจูงมาเลย
รักงัวบ่ได้รักจักรยานแทนค่ะโอ้ย เป็นยังไงคะตา
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ โอ้เต็มที่นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่คอยติดตามในการถ่ายหนังสั้น บ้านศรีวิไลของเรานะครับขอให้ ติดตามนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้ามื้อนี้เป็นมื้อปิดหนังเนาะ
แม่นมือปิดจ้า
วันที่ ยี่สิบเก้าที่เปิดนะครับ ทำการฉายให้แฟนคลับ เอฟ ซี เวลาเวลาเท่าไหร่ น่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
ยี่คนละยี่สิบเก้าแต้มนะครับบัตรละยี่สิบเก้าแต้มนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คณะทีมงานนะครับในการที่มีความตั้งใจนะครับที่เฮ็ดละครสั้นเพื่อให้เกิดความสนุกสนานความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุก สถานที่นะครับได้มวลซืนได้มีกำลังพลังใจในการเฮ็ดภารเวียกทุกท่านทุกคนนะครับขอฝากเอาไว้นะครับขอขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพยาบาลค่ะ โอ้ยทุกคนสุดยอดเลยค่ะก็คือทุกคนทุ่มเทในหนังเรื่องนี้หลายหลายเนาะค่ะฝากให้เด้อค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะกับใกล้สิฮอตแล้วจ้ะเออวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ประมาณสองทุ่มเนาะ เออกะทุกคนสามารถรับชมได้เลยทางช่องกลุ่มปิดเนาะทางเพจนะจ๊ะแล้วใครที่อ่ะ อย่าเบื้องหนังเนาะก็คือ ยี่สิบเก้า แต้มเท่านั้นเนาะยี่สิบเก้า คะแนน ทางฝั่งลาวกับซาวคะแนนนี้เองทุกคนเนาะก็จะมีบัญชีเงินอ่าลาวอยู่นะจ๊ะก็คือบัญชีของน้องปาดเองเด้อก็ฝากไอเด้อจ้ะคนนะ ก็คือปิดกองแล้วก็คือม่วนหลายทุกคนนี่ พากันฟ้อนเต็มเลย <laughs> สีตึง อ่านี่นะคะ
โอ้ยหากิน
สีตึง
แม่
ไป แม่ผู้ใหญ่บ้านปิดกองค่ะ เย้จบแล้วหนังของพวกเรานะคะ อันนี้ยายสีนี่ โอ้ยปะทะกับอันไม่เจี๊ยบคักแท้
ติดตามตอนสองด้วยค่ะ
เนี่ย โอ้น่าจะมี อี พี สองแน่นอนแม่นบ่จ๊ะ
นางยิ้มอยู่คนนั้น
แม่นบ่ อ้าวเฮ็ดยัง เอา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  เอาเอาเอาอันนี้อันนี้เฮ็ดเอาแม่นบ่อันนี้เฮ็ดเอาแม่นบ่
การแสดงหรืออีหลี
อันนี้การแสดงหรืออีหลี
การแสดง
การแสดงหรืออีหลี
เมาอีลี่นี่
เมาอีหลีวะเนี่ย
อีลี่นี่
เขาคัดเขาคัดแต่โดนแล้ว
หนังมันจบ
เออมันจบแล้วเออหนังมันจบตั้งแต่โดนแล้วอะเขาคัดแต่โดนแล้วเอ้ยขี้เมาก็เมาตั้งแต่อันต้นเรื่องจนหอดจบเรื่องนะสุดยอดคิดว่า อี พี สองจะมีไหมคะ
มีค่ะมีแน่นอนค่ะติดตามค่ะ
ตอนที่สอง ต้องรอติดตามนะคะ
ต้องมีแน่นอน
ต้องมีแน่นอน
สนุกกว่านี้อีก
สนุกกว่าตอนแรกอยู่ทุกคนเออฝากเลยนะคะ
คอยติดตามค่ะ
จ้าไปรอติดตามตอนสองนะคะ นี่นะคะมันไม่เจี๊ยบกะ อี พี หนึ่งได้จังไดกะ อี พี สองกะโหดกว่าเก่าแม่น
โหดก็เก่าได้แบบ
อี พี หนึ่งบ่ตายเด้ อี พี สองจักที่ตายหรือบ่ตายรอเบิ่งเด้อเอ้ยน่าจะบ่ตายดอก
ตายยากคือดอกกระดูกแข็ง
อะไรอ่ะโอ้ยคุณหมอสาวสวยนะคะเนี่ยโอ้ยเจอกันตอนท้ายเรื่องเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดเอาฝากเลยค่ะเนี่ยจ้า
หนูดอกไอเฮิร์นเขาเป็นเลือก
ใช่ไหม
ไอเหินเขาบ่เลือกเธอแม่นบ่ <laughs> นี่อย่าว่าหลายนี่ก็คือแม่ไอเหินแม่ไอเหิน
สาเหตุที่ไอเหินทิมแล้ว
ต้องต้องฝากต้องฝากน้ำแม่ไอเหินดินี่ฝากยังไงแม่ย่าบ่เป็นยัง
บ่เลือกหนูเขาทิม
เป็นยังไอเหินคือบ่เลือกหนูอ่ะ
ไอเหินหูหนวกแล้วบ่ได้ยินเสียงอีหยังผู้ใดเว้าหยังก็บ่ได้ยิน
เอ้าที่แท้หูหนวก
เออทั้งหูหนวกทั้งเป็นใบ
โอ้ที่แท้หูหนวกนี่เองเอ้ารู้แหละสมพอสมพอไอเหินคือบ่เลือกน้องไอที่แท้ไอเหินหูหนวก
เหินหูหนวกก็เป็นไปทั้งหูหนวกทั้งเป็นใบหูก็บ่ได้ยินปากก็บ่เป็นปากบ่ได้สรุปแล้วบ่ได้ยินว่าผู้ใดเว้าหยังนำ
โอเครู้รู้สาเหตุแล้วรู้สาเหตุแล้วค่ะอันมีมีเรื่องมีเรื่องสีมาเราค่ะ
มาไหน
น้องไอว่าเป็นยังไอเหินคือบ่เลือกหนูยายเพชรเป็นแม่ไอเหินแล้วว่าว่า
ไอเหินหูหนวกแล้วก็เป็นใบ
สมพ่อลูก
บ่ได้ยินอีหยังว่าไผเว้าหยัง
รู้สาเหตุแล้วค่ะอุ้ยสาสาเหตุที่แท้จริงอันนี้เข้าใจแล้วค่ะโอ้ยตลกเลยอุ้ยเอาวันนะว้าสุดยอดสุดยอดนี่ไอ้หำเตยกับมาตัวนี้
ผ้าผ้าหมูค่ะ
มาตอนถ่ายไอ้หำเตยกันเลยเออเอาอุ้ยเนาะตั้งมาคือเนาะเขาคัดแต่แต่ดนแหละยังบ่เศร้าเมาอยู่เนาะเอ้ยพออีหลีทางนี้แสดงคือแท้แหม
แม่นมาละแยง
อุ้ยสองผัวเมียเพิ่นเนาะทุกคน
นี่เขาผัวสิไปนอกปีนึง
แม่นบ่
สิไปนอกเนี่ย
อืมผัวสิไปนอกเมียสิคิดฮอดอยู่บ่เนาะ
ผัวสิไปนอกปีนึงทำใจดีๆแล้วล่ะเด้อ
เข้าใจดีเด้อเฮ้ย มามาทุกคนมากินข้าวกันจ้า หลังจากที่เราปิดไลฟ์นะคะ โอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อ เลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่ง
พ่อแดงนะคะ
เลี้ยงส่ง
จะกลับต่างประเทศเด้
เลี้ยงส่งบ้าวแดง
นี่แหละอาหารนะคะโอ้ยมีแต่เนี่ยแซ่บๆแต่ว่ากินกันสองคน
เอ้ยกินนะเด้อเอ้ยอย่าเว้าหลายเอ้ย
ฮะ
กินนะอย่าเว้าหลาย
ให้เบาน้ำแน่ว่าเอ้า <coughs> แซ่บป่ะจ๊ะ
แซ่บค่ะ
คือกินหลายแท้น้ำหนักสิขึ้นได้นี่เลย
แซ่บไหม หิวเออลืมข้าวเนาะ
หิวบ่อืม ลืมข้าวได้ยินข่าวว่ามาพี่น้ำหนักขึ้นสองกิโล
อืม คูณสองโล
สองขีด
อืมบ่เป็นหยังมื้ออื่นค่อยลด
เอาบ่อืมบ่ทันแล้วล่ะ
อืม มื้ออื่นค่อยลดนะ
หนูเนี่ยบ่ทันแล้วล่ะ
<laughs> คนเดียว
บ่แม่นไปเจี๊ยบดอกหนูบ่ทันแล้วล่ะเออให้มันขึ้นซะอืม
มื้อเขากลับจะโมงครับ
เอาเอา เอาทุกคนมากินข้าวกันนะคะเนี่ยเมนูมื้อนี้เนาะ
มาค่ะมาค่ะ
นี่แซ่บๆเลยทุกคนเนาะเมนูเลี้ยงส่งนะคะ เลี้ยงส่งพ่อแดงนะคะแต่ว่าพ่อแดงยังไม่ได้กินจะคำเลยค่ะ <laughs> เอาเนี่ยจะได้เดินทางกลับสวีเดนนะคะโอ้ยเนาะ
ไปแต่หนีเลยมันบ่ครับ
รู้สึกวิววิวเนาะเพราะว่า อ่าเรามาอยู่นี่แหละเราสั่งเสียงหัวเราะให้ทุกคนกันเลยโอ้ยว่ะ
มีหูบ่ใหญ่ มีหูบ่เจ้าหูตรงบ่จอยก็ถามให้นี่
คิดฮอตเด้บัดนี้เนาะคิดฮอตเสียงหัวเราะทุกคนมาเหยาะให้คนอื่นหัวเด้บัดนี้พ่อแดง
เออเจ้าบ่เอาหูตรงนี่
เขาถามก่อนเหรอค่ะ
เอ้า
ว่าไปให้ก็จัดการเลย
มื้ออื่นก็จะได้เดินทางกลับแล้วเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะนี่แหละค่ะ
เขาถามก่อนเหรอค่ะ
มามากินข้าวน้ำกันทุกคน
เอาค่ะ
กินแต่ผักด้วยนี่สิเป็นตัวบ่งนะเนาะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวได้กินผักแล้วนี่สิเป็นบ่งนะ <laughs> กินแต่ผัก
ซื้อผักก็ไปซื้อผักตามกันบัดนี้ซื้อผักวันสองถุงสาม
นะคะ
อืมผู้นั้นก็ซื้อผู้นี้ก็ซื้อ
ถุงร้อยนึง ปลาวันสนิทแบบว่าเมาบดตลาดได้นะปลา
อืม
อืมเนาะ สุดยอด
ปลาบัดมันปลานิ่นได้บัดมันปลานิ่นธรรมดาเด้
ปลายัง
ปลานิ่น
ปลานิ่นหน่อยโพด หน่อยคักเนาะ
มันบ่ทันไง
ไอ้ชื่อปลาคออยู่มันก็บ่เป็นตาคือ
มันบ่ทันไง
ปลานิ่น ปลานิ่น
อืมมันสิค่อยไงไปดอก
ปลานิ่นหน่อยอืมเอา
ผมก็บ่เป่าขึ้นเด้
บ่หนาวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาคัดตะลุดเลยได้ค่ะ
เอาเรื่องแรกของวัฒนธรรมของนักสูตร
โอ้ยมานั่งน้ำให้แน่เอา
อืมมานั่งน้ำให้แน
เร็ว่
สิได้กลับไปได้มื้ออื่นนี่ก็ได้เออมื้อสิได้กลับแล้ว
เร็วสิได้กลับแล้วมานั่งน้ำในนี่
โอ้ยข่อยนั่งใกล้หลาย
เป็นหยัง
มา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 
ข่อย
ใจดีใจฮอดได้มานั่งใกล้ผัวสันนะ
เป็นหยังเนาะ
นิสัยเก่าก็สิเกิดขึ้นนะ
หญิง หญิงเธออย่ามานั่งใกล้ผัวสันนะหญิง
อืม
มานั่งน้ำแน่นี่เอา
อืมโอ้ จะได้กลับแล้วโอ้ยสิเมื่อปะแล้ว
สิเมียนี่จากแล้วแม่ เออ
หนาวพัดมา
คิดฮอดเสียงหัวเราะเด้
ไม่ลองล่านี่ไม่ลองล่าจากบาทนี่เร็ว
อันทางนี้กับอันบ่ปะเลยเนาะอันขวดนี่เนาะ
เออ
โอ้ยบ่ได้คุณขวด
เออ
เลิกว่าได้เดี๋ยวมันต้องลองล่าเด้
เออ
ลำลา
ต้องลองล่าได้
ลำล่าเด้
โอ้บ่เคยลำลาเกีย
เนาะเออ
โอ้ยเสือตัว
เนาะ
โอ้น
อืม <laughs>
คุณยายเพชรเราอยากฟังกันความรักเหมือนคนบุหรี่แล้วเมื่อไรบ่
เอาเอานี่ละจ้าโอ้ยมาลองเพลงได้มันนี่พอแดง
เอาลองให้ฟังหน่อย
ละเมิดจากฝนเป็นยามแลง
ลอง
คนละก่อน
ใจระแวง
ล่า
วันนี้วันนี้เรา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 ปิดกองนะเราเลี้ยงปิดกองแล้วก็เลี้ยง
เว้าสู่คอย
แม่
ลมบ่อยๆ
ส่ง เลี้ยงส่งพี่แดงด้วยอืมบ้าวแดงบ้าวแดง
พ่อแดงนะคะ เอา <laughs>
ขออนุญาตเอิ้นพี่นี่ด้วยค่ะพี่
เอาเมียข่อยเกินพี่เด้อเกิดกับข่อยหกปีมันยังเกินข่อยพี่เด้อก็บ่
อืม
เอา
เลี้ยงทรงแล้วค่ะ ปีหน้าพ้อกันไหมหวังว่ากลับมาแล้วคงสีบ่ซัวคือเก่าดอก อืม
บ่ครับเอาครับ
อัน
ปฏิบัติตัวไม่แล้ว
ปฏิบัติตัวใหม่
เอาว่า
อันนี้แค่อยู่ในฉากอยู่ใน
อืม
มันคือการแสดงซื่อๆบ่แม่นชีวิตจริงเนาะ
เรื่องละครนะครับ
แม่นแท้
พ่อแดงเออ
แมน
แม่นแท้ไว้
เอา
อันนี้ความจริงเด้
สังเกตไหม เวลานักแสดงเอ่อหนังหนังไอ้ฮอลลีวูดที่ดังๆเวลาเขาจะทำให้ตัวผอมเขาจะอดอาหารเขาจะ
อืม
อื
ทำให้สมสมสมบูรณ์แบบมากเลยให้แบบว่าให้มันสมจริงอ่ะ
ม อ๋อ อ่ะคือเรื่องนี้ก็คือก็จะให้ขี้เหล้าขี้เมา
อันนี้ก็ต้องก็ต้องเหมือนกันอ่ะ
อ๋อตามบทเนาะ
ให้ข้อยถาม
อ่า
อ๋อแบบนี้นี่เองเนาะ
แหน่ความหนึ่ง
อืม
ให้ข้อยถามความหนึ่งในฉากสุดท้ายไหม
อืม
นั่นเจ้าไห้เล่นหรือไห้อีหลีซั่นดิ
ให้ตอนไหน
ให้อีหลีอีรอบ่
เจ้าเฮ็ดเล่นบ่นั่น เหี่ยวเจ้าข่อยน้ำตาซึมเนาะเจ้าบ่กล้าเงยหน้าขึ้นมาเนาะ
เงยหน้าขึ้นมา
เพราะว่าเจ้าไห้อีหลีบ่ซั่นเด้
หัวกากาก
ตอนไปขอขนาขอขอขมาแม่นน่ะ
อืม
เจ้าไห้เล่นหรือไห้อีหลีบ่
ให้รีบ่
ก็ มันก็ตามบทเนาะ
อืมตามบทเนาะ
ตามบทก็เรียนตามบทแล้วเนาะ
เราเฮ็ดคือเป็นตาย้านเนาะ
อืม เฮ็ดคือเนาะ
บ่แม่นเจ้านั่นเป็นตาย้านใหญ่เจ้าข่อยนั่นตาสุดท้ายข่อยจนน้ำตาสิสิหลุดอันเฮียเนาะเพราะมันอายข่อยไห้อีหลีเนาะ
จนหนูสิให้นำ อืม
เอาเขาก็เฮ็ดตามบทตามบาทแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าไอ้แดงนี่
เฮ็ด
ก็คือทุกคนเออ
เฮ็ดคือแต่ว่าเจ้าก็เฮ็ดคือกันเนี่ย
ฮะ
เล่นสมบทบาท
ตอนตายอ่ะ
ตาย้านอืม
ตอนใกล้ตาย
ข่อยหัวร้อนมันขึ้นแล้วเว้ย
นอนคอรอเนาะเอ้ย
โอ้
ปัดปาก
น้อง
ย
ปัดซีดซีดซะ
ปานบอกว่า แม่คือแห้งหนูจนร้อนพะนะว้า
อืมจน
เจ้าเชื่อบ่ว่าข่อยถือไฟส่องเจ้าน่ะข่อยบ่กล้าแนมมึงหัวเจ้า ข่อยย้าน
เอาแบบ
ตอนลุกขึ้นมานะตาต่างคอรอนะโอ้ยปานปอบ
เว้ยตอนนั้นน่ะ โอ้ยพ่อล่ะอย่าเว้าหลายพี่น้องเพิ่น
เอ้ยเดี๋ยวนอนมาหลับ
เออไว้ให้พี่น้องเพิ่นมาลุ้นเอามาเบิ่งเอาในหนัง
นะอืมเอาเอาเอารอ
ฝาก
บอกเลยว่า
รุ่นนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนี่เด้อค่ะ
สุดยอด
เด้
ค่ะ
อนะคะทีมงานที่เต็มที่เพิ่นเพิ่น
ซื้อตั๋วไปล่ะ
นั่งเครื่องมาจาก
โอ้ยมันไงหลาย
ฮะ
นั่งเครื่องมาจากเมือง
เมืองนอกผู้นี้นี่มาเล่น
เจ้าซื้อตั๋ว
นอก
หนังเรื่องนี้
เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็ก็ดีละ
ไปไอ้ เจ้าจองเจ้าจองเจ้าจองที่นั่งหรอบ่
พอมีความรักแล้วกัน
มันเจ้าแสดงผมก็บ่จะเบิ่งได้กันเจ้าว่าจองที่นั่ง
ที่นั่ง
แม่น
อืม
เบิ่งย้อนหลังก็ได้
เขาบ่มีย้อนหลัง
โอ้ยเจ้า เจ้าเปรียบหมู่แท้
เออ
หารอฟรีไป
บ่มีย้อนหลังบ่มีย้อนหลัง
บ่ บ่กูเห็นหมดแล้วนะ
ไปจะจ้างเนาะ
หมา มันมีสาเข้าบ่เห็นอยู่ดิ
สากเจ้าบ่เห็นก็มีได้
สาเข้าบ่เห็นมีเด้
แม่นบ่
เออนี่นี่
เราเห็นบ่ตอนเข้ามาก่อนที่อาจารย์เรามาแล้วที่หลังนั่นเราหัวสักอยู่ในรถน่ะ
ฉากที่ไม่ได้เห็นน่ะมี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 บ่าวเคยเห็นผู้เดียวมันบ่
สานั้นเขาบ่เห็นนั่นนั่น
อืม
ฉากที่แสดงบทอินแห้งอะ
สาอะไร
เจ้ากูสิไปเบิ่งหม้องไหนเนาะเห็นบ่เป็น
บ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็น
ผมคอยก็บ่อยากเห็นกันเลยขอยย่าน
อืม ยานแห้งอีหลี ยานจนร้อน
แต่ว่าก็เว้าเด้อค่ะมีความรู้สึกว่า
อืม
เล่นเล่นเล่นฉากนี่แล้วมีความรู้สึกว่าคือจังเฮาจมจมลงไปในนี่คือจังมีความรู้สึกว่า
มันอินเล่นเล่นได้ก็ดีอินนำนั่นน่ะแม่น
แม่นเฮาเฮาเป็น ตัวละครตัวนั้นแล้วมีความรู้สึกว่า
อืม เล่นตัวใดก็อินนำตัว
อืมอืม
เหมือนเราจะจากไปเหมือน
นั้นนะอืม
อืม
เฮาสิถิ่มลูกอีหลีบ่จังซี่นะ
อ่าอ่า
อืม
คือเฮาหน่อยเนาะเฮาก็อินเนาะ
เอาอีหลี
อีกจังไหนเนาะ
แม่น
บทบาทเฮานี่อินคัก
ขี้เมากับขี้เมาคัก
อินแฮงแม่น อินแห้งกับบทนี่
แม่
ทุกคนน่ะทุกคนอินเบิด
ทั้งทั้งทั้งที่เฮาบ่เคย
บ้านผู้ซอยยอมรับเขาเจ้า
โอ้ นี่ค่ะ
เขาบ่ค่อยกินเหล้ากินยาเนาะ
เจ้าเขาเจ้า
เหมือนทุกคนเต็มที่มากเลย
ทุกคนเต็มที่หมดเลย
เนาะ
แห้งค่ะ
เต็มที่ในหนังเรื่องนี้นะคะก็ฝากไว้เด้อค่ะ
ที่หมด
พี่น้อง
สำนึกรักในบ้านเกิดนะคะ
ยี่สิบเก้านี้นะครับ
แม่นจ้ะ
ผู้ใดยังบ่ทันได้มีที่นั่งกะ
อืม
ทักแชทเข้ามาทางเพจพ่อภูศรีวิไลนะครับ
จ้า
มาจับจองที่นั่งมาเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่มีที่นั่งเด้
อืมนั่งอยู่เฮือนเขาอะล่ะ
ไกลๆเนาะ
แม่นแม่น
ไก่
มันต้องมานั่งหน้ามันต้องจองเฝ้าจองมานั่งข้างหน้าพี่น้องคันอยู่ไกลมันสิแนมบ่เห็น
แม่น
พอจอเขามันหน่อย
จองที่นั่งแล้วก็อย่าลืมมาโฮมเด้อหนาว
ไอ้นี่เราเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าแต้มนะครับ
มีเก้าแต้ม
ทางพี่น้องพี่น้องทางสปปลาวเท่าไหร่
เศร้าแต้ม
สาวพัน
เศร้าพัน
สาว
พันกีบแต้มมันนะจ๊ะ
แต้ม
จ้าก็มีบัญชีลาวอยู่เด้อ
นะครับ
เนาะ
อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเฮาทีมงานบ้านศรีวิไลเฮาหลายๆกันแล้วกัน
ฝากพี่น้องทางยุโรปทางอเมริกามาเด้อทางออสเตรเลียทางทางประเทศ
ครับ
เอาบัญชียังไงเนาะบาทนี่
ทักแชททักแชทเลยครับทักแชท
ทักแชทเลยเนาะ
หลังบ้านเลย
บ้าน
หลังบ้านเลยนะ
น้อยบ้านเฮาแต่ว่าเข้มแข็งครับผม
ครับผม
มีความอบอุ่นครับผม
ถ้าพี่น้องเฮาให้กำลังใจแบบล้นหลามนี่
อืม
อี พี ที่สองโอ้ยยังกว่าตอนที่สองใช่ไหมครับ ตอนที่สองเราจะตามมาแบบติดๆเลย
เราสิบินมาจากเมืองนอก
รอเบิ่งเลยมันสิเป็นจังใดตอน
มาเมาคือเราอีก
โอ้ยขอขอเป็นคนดีได้บ่วะมาข้างหน้าขอเป็นคนดีได้บ่
เอียงก็
ไม่หยังเนาะอิหยัง
อิหยัง
หนูไปตากผ้าหน่อย
โอ้ยขี้ไล่ย่านผีตัวนี้
เด็กเด็ก
เอา
ไม่ต้องกลัว กลัวทำไม
ตากโดนมัน
โอ้ยธิดาลิงย่านผี
ตาหวังอยู่นั่นไงลูกคุณตา
เออคนตาก็นั่งอยู่นั่น
เออนันตาก็อยู่
ไปไปโอ้ยย่านผีละบาท
โอ้ยเนาะ
น้ำตุ๋ยมาเลยน้ำตุ๋ย
ไอ้ห้ามตัวมาแล้วไอ้
ฮะเอาโคสิพ่อแล้วล่ะ
ถ่ายฉาก
อุ้ยนี่บ่
เจ้าคือกล้า
นี่บ่
ไปบวช
ไอ้ห้ำตยเฮ้ยตยทุกเรื่อง
สาวบ่งามเห็นแล้วเขาก็ตึงถิ่มเนาะ
สร้าง
ไอ้ก็รอเนาะ
ไอ้ก็รอเนาะ
รอเนาะ
เนาะ
บ้านได้ก็ซาว่าอยู่ดีเนาะ
อืมรอได้นี่มีราศีเด้ออกแดดย่ามใดเรือมามาบเมื่อวาน <laughs> แม่นบ่พวกโกะ
ขนาดลูกสาวยังบอกได้เลยเนาะ
เอ้ย อะไรอ่ะ
เสียงหัวหลอก
มันต้องมีจังหวะเด้ขึ้นเทละบาทเทละบาทเด้เออโอ้ยหนูเว้าหยอกไอ้ซื้อล่ะเออถึงสิมีบ่มีก็รอคือเก่ามันก็เลื่อมย้ำหยาบอยู่หม่องนั่นล่ะ
นี่ไงรอบทเพิ่นก่อนแป๊บนึง
อ๋อรอบทรอบทเอาเอาเอาเท่านี้
เอา
เอาเท่านี้นะคะ
โอเคนะขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ
โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ มื้ออื่นจึงส่งพอแดงต่อเออมื้อนี้ก็ส่งซ้ำนี่แหละมื้ออื่นจึงส่งใหม่
เจอกันปีหน้าเด้อ
เจอกันปีหน้า
อาจจะหมดปีหน้าดอกแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนละปีคนละพศดอก
เออคนละภาษานะคะโอเคค่ะ
เดือนหกเดือนเจ็ดนี่นะ
สวัสดีค่ะ เจอกันมื้ออื่นเด้อ
เพลงเราเพลงเราสิดังเราต้องมาคอนเสิร์ตเด้
อืม
คอนเสิร์ตเด้
สาธุ
อ้าวต้องการใช่ไง
ครูบาอาจารย์ทุกคนทุกคน